ไป
เมื่อกี้
ยาแต่งรถอยู่มั้ย
เมื่อกี้โทรศัพท์มาโทรศัพท์เข้านิดหน่อยประเด็นธุรกิจพันล้าน
ไอ้เหี้ยหน้าไปไหนละ
เป็นไงพี่ต้าเป็นไงสุดยอดปะ
ไม่ กูอยากได้เงินสัก4,400
ทำงานดิขอเหี้ยอะไรล่ะ
ชนนี้ชนจนได้ เฮ้ยเย้ไอ้เหี้ย
แต่งเครื่องแต่งอะไรโคตรแพง
นี่เอง
เฮ้ยเอาไอ้อ้วนดิ โอ้เย็ดแม่ตัดหน้าพวกกูไอ้สัส
แม่ง
เพื่อนจัดเพื่อนจัด
กู
ตัดหน้า ตัดหน้าทำคุยอะไร <laughs> ตัดหน้าทำคุยอะไร
เฮ้ย
ชาวแก๊งว่ะ
เออพวกเราไปชาวแก๊งไปกะลาดดิไอ้ที่น่าดูกะลาดไอ้น่าดูช่าง
เออ รถชาวแก๊งเราต้องใส่โครงเหล็กป่ะพี่เอ้ย
<laughs> เฮ้ย มึงอยู่รถทำไมอ่ะ อ้าวฟักยูใครพูด สารภาพอะไรดิ ฟักแม่มึงอ่ะ
แล้วกูจะเปลี่ยนสีได้ไง
ฟักยูฟักยูฟักยู
นี่วะ
มิกไป ไหน ไปไหนเนี่ย ทำงานเหรอเราไปเอ็นี่กันไหมทำงานอ่ะเอามึงไม่ทำหมูเหรอไปไหนอะมากไปไกล ไม่ทำหมูเหรอ
ทำหมูเหรอ
ทำหมู แล้วก็ อะไรอันเนี้ย ไม้ทำไหม
จัดดัดมานดิ
งั้นหมูกะหล่ำ
ไปทำไมมันจะทำข้าวยังไง มึงก็ทำไมอยู่ดีแล้วทำไม
รู้สึกเหมือนรถคว่ำไงไม่รู้ <laughs>
พวกมึงไปทำอะไรกันตอนเนี้ย
หมู
กำลังขับรถอยู่
โอเค
เดี๋ยวไปหม
ลองไปู แล้วกูมันแรง
กะหล่ำ ข้าวแล้วก็ส้มเคป่ะมิกเราทำแค่นี้แหละ
โอเคโอเค แล้วคนเมืองเป็นหน้าที่พินาศไป
เออนั่นคุณเหมือนไปเด็กน้อย
โอ้ย
เดี๋ยวกูไปหากับข้าวให้มึงกินเองไม่ดีหรอ
ของมันได้เงินนิดเดียวไอ้เหี้ย
อ้าวไอ้เหี้ยแต่กูเป็นคนหากับข้าวให้มึงกินนะ
แล้วให้กูทำงานให้
เออไอ้เหี้ยแรงงานชั้นต่ำ
เดี๋ยวกูทำข้าวเองเดี๋ยวทำข้าวเองพวกมึงไปขุดเหมืองแล้วไหม
ไม่พวกกูจะถึงแล้วพวกกูจะถึงแล้ว
มาทำด้วยกันไหนไม่ข้างบน
จะถึงเร็วอะเพิ่งถึงแบบเพิ่งถึงทางลง
<laughs>
เพิ่งลงใต้สะพานเองจะถึงแล้ว เดี๋ยวจริงๆเลย
เกียร์สี่วิ่งได้120กว่าโคตรเบาเลยค่ะเด็ก
รีบๆเติมดิเด็กปั๊มไอ้เหี้ย
<laughs>
เราจะพังสลานนรกเลย ไม่น่าความเลย
54% มึงบอกแล้วให้กูขับไปเฮียกูนี่
อันดับหนึ่งใช่ไหม
ดีฟเลยกูดีฟตลอดทางเลย
กูอยากแต่งรถมากตอนเนี้ยไอ้เหี้ยไม่งแบบ
แค่2,000เองไม่มีปัญญาทำเหรอ
ไปเนี่ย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 
2,000พอเหงื่อ200,000
โอ้ยแค่200,000เดี๋ยวรอกูได้รถก่อน
เหี้ยหายแม่งโคตรแพง
เอ้ยมิกเดี๋ยวเราจะทำรถชาวแก๊งนะ200,000เราอะ
เอ้ย
สีอะไรดีวะรถ <laughs> ทำสีรถได้ป่าวะ น่า
ได้
จะทำได้นะรถเราอะ
ไงรู้ทางขึ้นดีบ้านหลังเนี้ย
เดี๋ยวให้มิกเป็นคนอันนี้เองออกแบบรถเอง
อ๋อโอ้ยเอาแบบรถเหรอต้องมีไฟทางด้านล่างด้วยไฟด้านล่าง
<laughs>
ชาวแก๊งวัยรุ่นสมัยใหม่
กูจินตนาการ
ไปได้ท้อง
กูจินตนาการถึงรถแบบ
เหี้ย
<laughs> รถ200,000ของเราอะ แล้ว
<laughs>
มีไฟข้างล่าง
เอากันเท่นะ
แต่นะ กูยังไม่ได้ชนเหี้ยเลยเครื่องเหลือ86
มึงลงมึงไอ้นี่ไงมึงเหินน่ะ
กูยังไม่ได้เหินเหี้ยเลยคันนี้กูขับดีเหี้ย
มึงขับรถบีฮอปไง <laughs> เหมือนที่กูเห็นน่ะ
<laughs>
กูว่าละ
กูไม่ยอมคนเหมือนคนเดียวหรอกนะ
อะไรอ่ะ เพิ่งมาถึงเองเหรอเนี่ย
เออไอ้เหี้ยรถคันละ400,000นี่ยังโคตรช้าเลยกูขี่หมู
เออนี่
เติมน้ำมันอยู่
กูขี่หมูยังวิ่งนำเลย
เด็กปั๊มมันลีลาไอ้เหี้ยเด็กปั๊มแม่งลีลา
<laughs> หิววิ่งนำอ่ะ
เฮ้ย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 มันมาดูชาวแก๊งทำหมูว่ะเฮ้ยมันเดินมาละ
หิววิ่งนำเลย อืม
<laughs> มันเดินมาละ
เฮ้ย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 เก็บมันดิเสื้อส้มอ่ะ
รู้ยัง
เอาแม่งดิ
เก็บมันดิมันดิ
รู้ใช่ไหมทำอะไร
เอาแม่งดิ
เออมาดีหมด
<laughs> ตบหน้าหน่อย
<laughs> หมัดเดียวจอดเฮ้ยเฮ้ยข้างหลังเห็นปะยืนมองกำแพงดำดำมองมอง
มาทำกำแพงมาทำบ้านอยู่ <laughs> ยืนมองกำแพง
อ๋ออ๋อ
อ๋อมัน
เหี้ย
อ๋อ
ทุบไปเหี้ยมันทุบอยู่มันทุบอยู่มัน
อ๋อทำบ้านอยู่ทำบ้านอยู่
คนทำงานเลยเหี้ย
อย่าไปทำคนทำงานไอ้เหี้ย
อืม
เออ
เราก็ทำงาน
เราไม่ทำคนแก่กับคนทำงานด้วย
อ๋อคนแก่คนนั้นเราก็ไม่ได้ทำเนาะเขาแบบง่วงแล้วยัง
เออ
เออ
ฝืนให้หลับสบายไป
ส่วนผู้หญิงนี่ให้รีบเลยให้รีบเลย
ให้รีบกระทืบ
<laughs>
เสร็จละกูจะดีไปดูมิกทางโค้งอ่ะขอดูนะ
น้ำมันเหลือเท่าไหร่65ป่ะ
เหลือ5 25ไอสัตว์
อ้าวเหรอเห็นน้ำมันเหลือ65
<laughs> คนนั่งมันบาร์ก
มึงมาให้ไม่ขึ้นอ่ะให้ไม่ขึ้นนี่เปิดน้ำมันเป็น65
คนนั่งมันบาร์กเชื่อกูดิ อ้าว
ตกโลกไอ้เหี้ยตก
<laughs>
ล่องลอยอยู่บนอากาศ
ไม่มึงดูดิมึงดูในแมปมึงดูในแมป
คิดถึงเธอจนใจจะขาด
มึงดูในแมปดิ
ตกมาเบื่อ
ไปอย่างรวดเร็วมึงดูในแมปไปอย่างรวดเร็ว เออมึงดูในแมปมิก
ยังไงหาย
มึงดูในแมปมิกไปอย่างรวดเร็ว
ตกโลก
<laughs> ไปอย่างรวดเร็ว
ลงรถละกูลงรถละกูขึ้นมาละ
อ่า
คน คนนั่งต้องลงรถนี่อ่ะ ลืมบอก
แล้วกูขึ้นมาอยู่บนเขาไอ้เหี้ยเจริญพรญาติโยมที่มากดไลค์
เอ้า
เขาไหน
รถอยู่นี่รถอยู่
แล้วกูอ่า
รถขึ้นมา ประตูหลุดไอ้เหี้ยข้างหลังพี่ข้างหลังข้างหลังไปไหน
เขาไหน
<laughs> กูกำลังจะดีฟเลยเหี้ยตกโลก
พวกมึงอยู่ไหนกันวะ
อยู่ตรงปั๊ม
ประตูหลุดเลยกระดอ
อยู่ตรงปั๊มน้ำมัน ตรงที่เสื้อเห็นละ
ให้มันอยู่ที่เราบอกแล้ว
พี่ มาร์กแล้วมิก
เนี่ยมันอยู่ที่เรา ร้านเสื้อตรงที่ไม่มีร้านค้าปั๊มน้ำมัน
เห็นแล้วเห็นแล้ว mark แล้ว
น้ำมีน้ำมันเหรอ
นั่นแหละน้ำมัน
เฮ้ย
เฮ้ย
รถใครวะน่ะ
<laughs> กูเห็นนกพิราบ
รถเราเว้ยก็มีแค่พวกเราเนี่ย
<laughs> กูเห็น
<laughs>
นกพิราบกระโดดลงมา
มึงอะน่ะ
เออ ก็มีแค่พวกเรา <laughs>
แล้วดูมันขับรถ
ทางมาดีทางรถวิบาก
เฮ้ยมิกเราซื้อ chopper ไหม ไม่เห็นมันมี chopper อยู่นะน่าจะถูกอยู่
เออว่ะ
เอ้ย เอาอันเนี้ยอย่างนิ่มอย่างนิ่มนวล
<laughs> กูกดรัด
อย่างนิ่มนวล
กูกดรัด
อย่างนิ่มนวล
กูกดรัดเข็มขัดทันทีเลยเว้ย
<laughs>
กับบังหน้ารถตกลงมากิ้งไหลเลย
เฮ้ยเห็นนกที่อะไรกลางถนนวะ เฮียวิ่งอย่างไวเลย เฮ้ยหมา เฮ้ยมิกหมา ชวนปั๊มดิ
ขออย่างเดียวอย่าชน จะลงทำไมเด็กปั๊มนี้
ไม่กูจะไปดูหมา โอ้ โอ้ทำอะไรเราปะเนี่ย
ตีมันดิมึงลองตีมันดิ
ขอบคุณมากไอ้สองน้องรัก
เรารักสัตว์เฮ้ยเด็กปั๊ม
เด็กปั๊มหายไปได้แค่
ไม่กูเห็น เด็กปั๊ม
ยังอยู่ยังไงเติมอยู่
<laughs> ติด คุยอะไรอ่ะ สัตว์
เฮ้ยมันเติม น้ำมันอยู่
ไปแล้วเฮีย
<laughs>
เอ้ากูเติมน้ำมันเมื่อกี้ทำไม
ไป ไปครับพี่
ไปไหนเอ่ย
โอ้
เอ้า
ไอ้เฮียกูไม่มีตังค์เติมน้ำมันแล้วกูขอตังค์ดิใครก็ได้
ไปไอ้นี่ไง ไอ้โคตรจนเลย ไอ้ขวย
สัก500
อืม
สัก500
เลข
แก๊งวัวสุดจนตอนนี้นะครับต้องไปกินหญ้าแล้ว
อะไร
เลข12
1 2 12
เราต้องหาตังค์ด้วยเพราะตอนนี้เราต้องเอาตังค์ไปทำไอ้นี่ก่อนอะ น้ำอะน้ำชา
ได้
เพราะตอนนี้หิวน้ำอะ
แล้วก็ไปขุดเหมืองเลยไป
เฮ้ยมันเอ้ยไปกระทืบเด็กปั๊มมาดิไปกระทืบเด็กปั๊มมัน
เดี๋ยวไปอันนี้ค่อยเอา เอ้ยปล่อยเด็กเด็กปั๊มเด็กปั๊มทำงานไม่ได้ไม่ได้
<laughs> อ๋อ ตะกี้
เราไม่ทำร้ายคนทำงาน
พี่กระทืบไปถึงคนครับโทษที
<laughs>
หมันว่าหมันเอ้ยเอาดิเอาดิเฮีย
เอาดิเอาดิปนส้มปนส้ม
ไอ้เอ้ยค่าคุ้มครองไม่จ่ายไอ้สัตว์ <laughs> เอ้ยลุง เอาดิจ่ายค่าคุ้มครอง
อย่าห้ามกองเอามา
โอ้โห เอ้ยเขาพนมมือไหว้เรา
โอ้ เอาไปเอาไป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 เอาไป กู
กูเห็นกูยังเห็นถือกาแฟเลยอ่า
ปล่อยง่ายๆหรอ
ไอ้สัตว์
กูไม่ปล่อยง่ายๆหรอ
<laughs>
แม่ง
ขอทุบสักลูกก็ได้ไหม
ค่าคุ้มครองก็ไม่จ่ายเฮียถือแก้วสตาร์บัคไอ้เฮียต้องเอาสักหน่อยละ <laughs> สัตว์นี่
ตาบักวันละที
เอากูขึ้นรถไปได้เอาได้ละ เฮ้ยมึงเห็นนกไหมกลางถนน
ไอ้นกเหี้ย
<laughs> เหยียบแม่งสักทีดิ
ไอ้นไม่โดน
ทำไมน้องมันบินบักอย่างนั้นวะ
ไม่รู้
I see you always just you my friend
เฮ้ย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  กูว่าแล้ว ไอ้เหี้ยหน้า
มันจบได้แล้ว
รถควัน
นิ่งเลย นิ่ง
<laughs> รถควันขึ้นแล้วมันชื่อด้วยแก๊สออกแล้ว
โอ้ยเงินซื้อที่ซ่อมกูก็ไม่มี
ไม่เป็นไรหรอกนะ มิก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 ปะ
นะ อืม
มึงให้คนดีๆขับรถดิไอ้
อะไร
มิกปะ
เหี้ย
กูขับไม่ได้เดี๋ยวตกแมป
มันไม่มีคนดีๆเยอะไปบนโลกใบนี้
เฮ้ยมิก
งั้นงั้นมึงก็ไปอีโวกับกูไอ้เหี้ยจะได้ไม่ฟัง
มิก มิกมิก
เฮ้ยเฮ้ย
อืมอืม
เฮ้ยเฮ้ยสูบบุหรี่ไม่ดีไม่ดีต่อสุขภาพ
อืม แต่เจ้าแก๊งเจ้าแก๊ง
มึงเอาคนกินเหล้าวะเดี๋ยวกูเอาไอ้เหี้ยเล่นโทรศัพท์เองเหี้ย
โอ้ย
เห็นป่ะพวก
เออเฮ้ยทางที่มันเข้าได้เหรอสวย เฮ้ยที่นี่มัน
เฮ้ยในนั้นมีอะไรวะ
บาร์เฮ้ยโห
อ๋อ อ๋อ
คนเหรอ
อ๋อ
เออเฮ้ยเอาวิ่ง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 ไอ้เหี้ยกูไม่ใช่ตำรวจนะวิ่งทำไมวะ
วิ่งวิ่งเหี้ยอะไร วิ่งเหี้ยอะไรวิ่งเหี้ยอะไร
ระวัง
ยี่วิ่งเหี้ยอะไร
นี่ไงวิ่งเหรอวิ่งเหรอ
วิ่งเหี้ยอะไร
วิ่งเหรอ
ระวังระวัง
เออเจอคนกระเอ้ยวัวกระทืบคนไหมเหี้ย
พวกมึง
วิ่งเหี้ยอะไร
นี่
วิ่งเหี้ยอะไร
ต่อยมันต่อยมันไม่ได้
วิ่งเหี้ยอะไร
นี่
วิ่งเหี้ยอะไร
เคยเจอคนเอ้ยเคยเจอวัวกระทืบคนไหมไอ้เหี้ย
นี่นี่ล่วงเข้ามาในบาร์เลย
ล่วงไอ้สัสแตกไปหนึ่งแตกไปหนึ่ง
มีมาเล่นสนุกกัน
เข้าได้เหรอ บาร์เข้าได้เหรอเฮ้ยเล่นได้ปะเฮ้ยถ้าเล่นได้ดิหานะเว้ย
เล่นสนุก เล่นสนุกกัน
เฮ้ยมี
อ้าว
ไอ้นั่นมาตัวสนุกตัวสนุก
นี่ไง
เอ้ย
อาจจะมีไม้สนุกดรอป <laughs> โอ้โอ้เอาล้ม
ไงเล่นได้ไอ้เหี้ย อ้าวอ้าว เฮ้ยเฮ้ยตัวทีตัวทีเออทำไมรู้วะ
กูกระโดด
อ้าวแม่งตัวสนุกเล่นไม่ได้ไอ้เหี้ย อ้าว
มันเล่นไม่ได้ที่ไหนเล่นได้อะ
เข้าได้แบบ เมืองพันธมิตรเล่นได้
ใช่เหรอ
ใช่
ของเมืองกระดอ
ปะ
เฮ้ยมันฟอกเงินเห็นปะ
ไหนวะ
ของเงินวะ
เอาเงินแปะเลยมันเนี่ย
โอ้โหเย็ดแม่ อวดรวยนี่หว่าเจ้าของร้านอยู่ไหนวะ
เนี่ยนอนนอนอยู่เนี่ยนอนโสม
เนี่ยนอนอยู่ไหนเหี้ย เห็นไหมล่ะนอนอยู่ไหน
นอนนอนโสม
<laughs> นี่เหรอ
ไอจุดวัวนอนวิ่งทำไมมันดูน่ารักจังวะ
เออ
อะไรวะ
ไปเหอะทำงานไอ้เหี้ย กูจะได้หาตังค์กูจะได้หาตังค์ซื้อที่ซ่อม
ทำจบดีเรา
อ้าวไอ้เหี้ยแล้วข้างหน้าหลุดหมายความว่าไง
กลัวกลัวมึงไป มึงไปอีโบกับกูไหมไอ้เหี้ย
ขับรถดีๆแล้วไม่ชนแล้ว
เป็นสีสันนะไอ้เหี้ยมันเป็นสีสันปะ
เหี้ยยิบหาย
เออเป็นสีสันอยากเสียตังค์ไง
เอ้าใครเปลี่ยนเพลง
รอบเนี้ย รอบเนี้ยรถระเบิดเลยเนี่ยดู
อ๋อ
แล้วดูมันขับรถไอ้เหี้ยที่ซ่อมกูจะหมดแล้วนะ
มันคือการถอย
ถ้าหมดนี้ไม่ได้ไปต่อแล้วนะ
มันคือการถอยหลัง
ไม่ได้ไปต่อครับคุณไม่ได้ไปต่อครับ
การขับแบบถอยหลัง
อ่ะ
อะไร
ขับมา
ไม่เห็นควายตรงนั้นเหรอชนควายอยู่น่ะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยควายนอนแอ้งแม้งไง
เฮ้ยไม่มีใครมาแถวนี้ด้วยไอ้เหี้ย เรายังไม่ได้เก็บค่าคุ้มเอ้ยเห็นว่าหน้าบ้านไหนหน้าบ้านไหนนะ
ไอ้
เราไม่ไปเก็บค่าเราไม่ไป
เป็น
เอไม่มี
เก็บค่าคุ้มครอง
เป็นควายล้นเหลือ 56
ไปนู่นอ่ะเออ ไอเนี่ยหมาป่าเนี่ยกระทืบหมาป่า
เหมือนคนแบบไม่มีให้กระดืบแล้วอ่ะเฮ้ยตรงนู้นสวยว่ะเห็นปะ
เดี๋ยวมึงลอง
ขวามือขวามือ
ไปตรงจุด process เดี๋ยวมึงก็ได้บวกอีกเชื่อกูดิ
แล้วมันทำอะไรของมันอ่ะ
ถอยหลังไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวรถก็พัง
เหลือ48แล้ว
เคยเห็นวันโดมินิกโดริโต้ขับรถถอยหลังแบบรวดเร็วอ่ะมาชน
และจอดทำไม
เอาควันขึ้นเอาควันขึ้น
โอ้ยเหี้ยหน้าจนรถควันขึ้นเลยไอ้สัส
ไอ้เหี้ยโทษกูชน โทษกูชนนั่นที่มึงชนแล้วชนอีกไง
เออมันตอนแรกอยู่86อ่ะชนทีเลือดเหลือ33เลย
เออไอ้เหี้ยเหลือ86อ่ะมึงแม่งไอ้นายเอ้ยมีใครไปจุดไหนปะวะเฮ้ยมี เฮ้ยเอาแม่งดิเหี้ย
ไอ้วัววัว
ร้านผลไม้อ่ะ
คุณกูไม่ได้ไปต่อแล้วครับ แล้วรถรัวๆเลยชนเสร็จ
น้ำมันเอ้ยไอ้เหี้ย
เสียงอะไรวะ
เหยียบแมว เหยียบหมาหมาป่า
กระต่ายกระต่าย
เอ้ยไม่มีใครมาทำงานเลยเว้ย ทำงานสาย เอามึงขี่รถเข้ามาในไร่ทำเหี้ยอะไรอ่ะ
กูดิ เออ
กูเก็บ
ต้องคุมกันแล้ว
20เหมือนเดิมนะข้าวอ่ะ
เชื่อไหมกระหล่ำอะ
ผัดกันหลับไง
เฮ้ยเราไม่กินเราไม่ชอบกินผัก
อ๋อ
เออเราชอบกินกะเพราใบกะเพราเปล่าๆอร่อยดี
ต่อไปทำอะไรต่อไปทำอะไรต่อ
เหลือแค่เหมือง
ตัดไม้ตัดไม้
ตัดไม้
เดี๋ยวผมจะไปตัดไม้ของพี่คุณเหมืองรอเลย
เออไปคุณ
ตัดไม้มา20 อันนะ
20 วัน
ทีตอนนั้นบอกขุดเหมืองไม่มีเบื่อไอ้เหี้ยตอนนี้ไม่อยากขุด
ไม่โอ้โหมันต้องอาหารมันต้องมาก่อน
เออไอ้เหี้ยจะตายแล้วไม้ขีดมาทำสีไม่ใช่เหรอมาเอาไม้อัดทำสีไม่ใช่ไม้ขีดอะ
เออแม่มันได้เยอะอยู่แม่มันได้เยอะเก็บ20ก็ได้
เอาแม่งมาให้ตันเลยไปจะได้ขายด้วยเลย ตังค์
เออจะได้เอาตังค์ไปซื้อนมกับชาเขียวอีกไอ้เหี้ย
<laughs>
อืม
ให้กูด้วย
กูตบกูเตะล่วง
ให้กูด้วยให้กูด้วย ฟักแมง
กูถีบล่วง
เออ
ฟักแมง
ล้มแล้วต้องซ้ำล้มแล้วต้องซ้
กูถีบล่วง
โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวอ้อมหลังอ้อมหลังอ้อม
แล้วมันมิกจะตายแล้ว
ำล้มแล้วต้องซ้ำเรียบร้อยนิ่ง
เออมันมึนไหมมันมึน เออ
เอาไอ้เฮียนี่มาเอาไอ้เฮียนี่มาใส่หมวกด้วยนะ
เออ
เอาไอ้เฮียนี่มาใส่หมวกอยู่นะ
เออ ทำเสร็จแล้วก็ไปชาวแก๊ง เฮ้ยเตรียมเลือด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  เตรียมเลือดให้พร้อมก่อนไปชาวแก๊งว่ะ
มิกเทมามิก
อะ
ดูพี่
อะไรอ่ะ
สี่ตัวสี่ตัว เออนั่นแหละสวยเพื่อน
เฮ้ยปล่อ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 ยเล่นแม่งเลย
ลงลงลงเล่นแม่งเอ้ยผิดคนผิดคน
ต่อย อ้าวไอสัตว์นี่
อ้าวไอ้เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเอ้ยฝั่งนู้นมีฝั่งนู้นมี
กูเอง
ฝั่งถนนฝั่งถนน ฝั่งถนนมี
ตรงนี้พวกกูคุมไอสัตว์ตรงนี้พวกกูคุมหืม
นี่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 ฝั่งนี้ฝั่งนี้ มิกมิกมิกฝั่งพี่มิก
นี่นี่อยู่นี่นะฮะ
แก๊งม่วงเออ
นี่ล่วงไป ล่วงไป มันมาแล้วเรียกพวกมันเรียกพวกมัน
อืม อืม เยอะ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 
<laughs>
มาเย็ดแม่ มาเย็ดแม่มาดิ
ไอ้เย็ดแม่งลุมเย็ดแม่กูโดนลุม
เดี๋ยวกูไว้เดี๋ยวกูไปตัวนี้แม่งยังไม่ตายเลย
มาเย็ดแม่ มาดิเย็ดแม่
โอ้ยเย็ดแม่โดนลุม
มา มา
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง
มา มามาเย็ดแม่ มาเย็ดแม่มาเย็ดแม่มาเย็ดแม่พี่
ลงหนึ่ง ยังไม่ร่วง
ได้ พี่ได้เห็นเสื้อมองข้างหลังปะ
เห็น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 
รอบมันนี่ตัวเดียวอ่ะยืนตัวเดียวอ่ะ
เดี๋ยวกูจัดตัวหลังให้ยนาเอง
เออมา ล่วงไปหนึ่ง
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง
ลุกขึ้นมามึงลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
ยังไม่ร่วงไอ้ตัวนั้นอ่ะ ไอ้เหี้ยมันกูโดน
ไอสัตว์
ล่วงล่วงมา
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง
ล่วง ล่วง
เออ
เออตบล่วงหนึ่ง
ไอเคียมิกสามตัวเลย
อืมอืม
ตบมาล่วงหนึ่งแตงหนึ่ง
มา มา
ก็มาดิ ก็มาดิ
ไอมิกตัวหลังยังไม่ตายตัวหลังยังไม่ตาย
เฮึบ เฮึบ อืม
สวยสวย
อืมอืม
พี่เอาเสื้อขาว
เออ
อืม
เองพี่เอาเสื้อขาวเอง
กูโดนลุมกูโดนลุมกูโดนลุมสองตัวเลยไอ้เหี้ยเนี่ยช่วยกูด้วย
<laughs> เยอะเยอะ เยอะเยอะ
อืมอืมอืมตาย
เออ ถอยถอยพี่ถอยถอย
สวยมิกเอาไปไหม
สองตัวสองตัวตัวกูสองตัว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ลวกหนึ่งลวกหนึ่งตัวหลัง
แก๊งวัวน้อยซอยยิก ล่วงล่วงหมดแล้ว
ล่วงล่วงล่วง เฮ้ยแม่งหลบ
เล่นเล่นเล่นเชิงก็อยู่ได้
ไม่ไงหลบหลบ
เล่นเชิงเล่นเชิงเล่นเชิง
นี่
ล่วงล่วง
เอาที่คนที่เออ
เออเล่นเชิง
เออแล้วก็ถ่ายรูปลงทวิตด้วย
เล่นเชิง
เฮ้ยโดน
น่ะ
นี่
นี่
กูจะตายแล้วกูจะตายแล้ว
นี่ เอาไอ้โอ้ยผิดผิดไม่เฮียแม่งล็อก
อ่า
เฮ้ยอย่า
เป้ามวยหายเออกันเองกันเอง
ตายแล้ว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 
อืม
กันเอง
ล่วงแล้วล่วงแล้วอ้าว <laughs> ยังไม่จบอีกเหรอ
จบแล้ว
อีกกันเลยมัน
ลุกขึ้นมา
กระเดิมอีกกระเดิมอีก
ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา
นี่ไอ้เหี้ย นี่ไงเรียบร้อยหมัดนี้จัดให้ถ่ายรูปดิ
อืม
ยืนกอดอก
<laughs>